จ้าเอ๋คนเก่งของแม่มาลูกมาคนเก่งมามาเออลูกมาคนเก่งอ่ะลูกมาคนเก่งอ่ะลูกมาคนเก่งอ่ะลูกคนเก่งของแม่อ่ะลูกคนเก่งของแม่เออคนเก่งของแม่คนเก่งของแม่เออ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 เดี๋ยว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 มากินข้าวกันมากินข้าวกัน มากินข้าวกันนะลูกนะ อ่ะคนเก่งคนเก่งอ่ะคนเก่งหิวไหมคะคนเก่งหิวไหมคะรอเดี๋ยวนะลูกนะรอเดี๋ยวนะคะนะคะน้องบาดเจ็บ น้องขาเดี้ยงดูสิเดี๋ยวอู้น่าสงสารจังเลยลูกโอ้ลูกคนเก่งไหนสิคะจะก็เดินได้ไหมคะลูกไหวไหมคะลูกเอาคนเก่งเดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะคะคนเก่งเดี๋ยวกินข้าวกันนะ กินข้าวนะคะ อ่ะลูกกินข้าวค่ะ อ่ะลูกกินข้าวค่ะ นี่กินข้าวนะคะลูกอ่ะมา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 ไหวไหมคะลูกกินได้ไหมคะเออคนเก่งสู้ๆนะคะเดี๋ยวน้ำให้นะลูกนะคนเก่ง ดูขาน้องนะคะน้องขาหัก กินน้ำนะคะ ลูกกินน้ำ ลูกกินน้ำค่ะลูก น้ำลูกกินน้ำนะคะเออคนเก่ง กินน้ำนะคะคนเก่ง อ่ากินน้ำลูกกินน้ำ เก่งมากลูก อ่ากินน้ำค่ะ ลูกกินน้ำนะคะ อ่ากินน้ำนะลูกนะกินน้ำก่อนนะคะ อ่าคนเก่งอ่ากินน้ำลูกเออโอ้ลูกแม่ลูกแม่อ่ะลูกแม่ลูกแม่เปียกลูก อืมกินน้ำค่ะลูกคนเก่ง กินน้ำนะคะอ่ะอ่ะน้ำลูกกินน้ำเออคนเก่ง กินน้ำค่ะ กินน้ำนะคะคนเก่ง ไอ้น้ำค่ะลูกโอ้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 อ่ะกินน้ำค่ะลูกกินน้ำ อืมกินน้ำก่อนไหมคะอ่าน้ำไงลูกไม่กินน้ำหรอคะ โอ้ลูกเจ็บอยู่เนาะ อ่ะน้ำลูกน้ำน้ำน้ำนะคะคนเก่ง อ่ะน้ำลูก คนเก่งคนเก่งกินข้าวค่ะลูก สู้ๆนะคะคนเก่งสู้ๆนะ อ่ะคนเก่งคนเก่งสู้ๆนะคะ อ่ะคนเก่งคนเก่งกินข้าวนะคะ อ่ะสู้ๆลูกสู้ๆกินข้าวนะ อ๋อคนเก่งว่าไงลูกว่าไงเออหนูต้องแข็งแรงไวๆนะคะ อืมสู้ๆลูก ไม่ไหวเหรอลูกอืม ไม่ไหวเหรอคะลูก ต้องสู้นะลูกนะอึดอึดนะอึดอึดนะแข็งแรงขึ้นมานะลูกนะ อืมขาลูก อ่ะคนเก่งอืมเจ็บอยู่เหรอลูก อืมคนเก่ง สู้ๆนะคะลูกอ่ะสู้ๆนะคะ อ่ะสู้ลูกคนเก่ง อืม ไม่ไหวเหรอคะลูก ต้องสู้นะ อืม เหนื่อยละลูกนอนพักนะคะ คนเก่ง สงสารหนูจังเลย อืมหนูต้องสู้นะลูกต้องสู้นะคะ โอเลี้ยงคนเก่งโอเลี้ยงกินข้าวแล้วเหรอคะลูกอ่ะกินข้าวลูกนะคะโอเลี้ยงกินข้าวกินข้าวนะลูกนะคนเก่งอ่ะกินข้าวกินข้าวโอเลี้ยงกินข้าวนะคะจะได้แข็งแรงลูกอ่ะกินข้าวลูกกินข้าวอ่ะกินข้าวนะคะโอเลี้ยงจ๋ากินข้าวลูก โอเลี้ยงคนเก่งโอเลี้ยงโอเลี้ยงโอเลี้ยงกินข้าวค่ะกินข้าวเออเก่งมากลูกกินได้ไหมคะลูกอ่ะกินได้ไหมอันนั้นคนเก่งอ่ะอ่ะ อันนั้นนะอันนั้นนะเอออ่ะลูกแม่ให้เยอะๆหนูจะได้กินได้นะลูกอ่ะอ่ะกินลูกกินอ่ะอ่ะคนเก่งของแม่อ่ะกินข้าวค่ะกินข้าวอ่ะเก่งเก่งลูกอ่ะกินข้าวค่ะลูกอ่ะอ่ะกินนะคะอ่ะกินเยอะๆนะลูกนะจะได้แข็งแรงอ่ะข้าวเต็มเลยอ่ะกินกินลูกกินข้าวนะคะ อ่ะกินข้าวกินข้าวอันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่นี่อ่ะกินข้าวค่ะกินข้าวค่ะ อ่ะคนเก่งกินข้าวค่ะ คนเก่งกินข้าวเยอะๆนะคะเดี๋ยวหนูจะกินน้ำลูกเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้นะคะเอาน้ำไหมคะลูกอ่ะเอาน้ำน้ำน้ำ อ่ะอ่ะกินน้ำคนเก่งอ่ะกินน้ำด้วยค่ะ โอเลี้ยงคะโอเลี้ยงคะกินน้ำไหมคะ อืมอันนี้นี่นี่อะไรคะอะไรคะลองทำไมคะ
ลองกินดูครั้งแรกรสชาติเป็นยังไงนะ
กินค่ะ กินข้าวนะลูกโอ้เก่งมากโอเลี้ยงกินข้าวแล้วอ่ะเก่งจังเลยกินเยอะๆนะลูกนะจะได้แข็งแรงอันนั้นนั่นน่ะเก่งโอเลี้ยงกินข้าวแล้วค่ะ โอเลี้ยงกินข้าวแล้วค่ะอ่ะกินเยอะๆลูกกินเยอะๆเลยเก่งจังเลย จะได้แข็งแรงแข็งแรงลูกมาวิ่งนะลูกเนาะ
พอไปแล้ว
โอเลี้ยงคนเก่งโอเลี้ยงครับกินข้าวนะลูกนะคนเก่ง ไหวไหมลูกดูสิโอ้โหขาพิการน่าสงสารมากโดนแม่เหยียบขาหัก
ยี่สิบ
อืมสู้ๆนะลูกนะหนูต้องหายนะคะคนเก่งของแม่ โอเลี้ยงครับโอเลี้ยงโอ้โห โอเลี้ยงคนเก่งสู้ๆนะลูกนะโอเลี้ยงต้องสู้นะลูก อืมต้องสู้นะคะคนเก่ง ขาหนูหักน่าสงสารมากเลยลูก ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยน่าสงสารจังเลยลูกแม่ โอ้คนเก่งสู้ๆนะคะ สู้นะโอเลี้ยงอืม ต้องกินข้าวนะลูกจะได้มีแรงนะคะคนเก่งอันนี้นะอันนี้กินอีกไหมคะ อันกินอีกไหมคะ โอเลี้ยงครับโอเลี้ยงกินน้ำก็ได้ลูกอ่ะแม่น้ำให้นะคะ กินน้ำค่ะลูกค่ะ กินน้ำนะคะ โอเลี้ยงกินน้ำค่ะ โอเลี้ยงครับกินน้ำลูกอ่ะกินน้ำนะคะกินน้ำไหมคะลูก น้ำหน่อยไหมคะน้ำไหมคะ น้ำหน่อยไหมคะ เอาน้ำไหมคะอ๋อไม่เอาเหรอลูกยังไม่กินน้ำเหรอคะอ่ากินหน่อยนะลูกเนาะอ่ะกินน้ำหน่อยนะคะคนเก่ง อ่ะกินน้ำหน่อยนะเออคนเก่งคนเก่งคนเก่งไม่กินน้ำเหรอคะ อืมคนเก่งสู้ๆนะคะ สู้ๆนะลูกนะ เออว่าไงลูกอ่ะดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอ่ะมาลูกมาโอ้ลูกคนเก่งอืม โอเลี้ยง สู้นะลูกคนเก่งสู้นะคะ
อ้าว